สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับครับเข้าสู่ช่องของโซเฟียแน่นอนนะครับแหมห่างหายกันไปนานนะ แต่ปีที่แล้วนะครับ 2025 นะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับในปี 2026 นะครับ แน่นอนฮะหน้าปกคลิปเนี่ยรออยู่แล้วนะในส่วนของการแข่งขันนะใน roadmap ของ PUBG Battlegrounds ครับในปี 2026 นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าหลายๆ คนอาจจะสงสัย หลายๆ คนอาจจะยังงงอยู่ เอ๊ะพี่ครับทัวร์นาเมนต์โหเยอะขนาดนี้ มีแบบไหนกันบ้างโควต้าการไปต่อเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ วันนี้โซเฟียจะมาชำแหละนะครับ มาวิเคราะห์มาวิแคะมาล้วงลึกล้วงลับ แกะแกะเกาเกาให้ดูกันก่อนนะครับ ในส่วนของก่อนที่จะเริ่มในส่วนของทัวร์นาเมนต์แรกของเรานะในประเทศไทยนั่นเอง โดยเฉพาะแล้วเนี่ยในคลิปนี้เราจะเน้นหนักไปในส่วนของโซนไทยเป็นหลักนะ แต่แน่นอนฮะใครเป็นแฟนสายโกอินเตอร์นะครับในช่วงท้ายของตัวคลิปนี้ก็จะมีเรื่องของตารางการแข่งขันครับในเวทีระดับ Global Stage มาให้ได้ติดตามมันด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเลย ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe นะครับให้กับช่องของโซเฟียด้วย และแน่นอนฮะก็ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันและกันต่อเนื่องกันไปนั่นเองนะครับผมหากว่าท่านผู้ชมพร้อมแล้ว ไปติดตามรับชมกันเลยดีกว่าว่า ในส่วนของ 3 ทัวร์นาเมนต์ของไทยโควต้าเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วไปครับผม แน่นอนฮะในส่วนของหน้าจอนี้ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับก็จะเป็นในส่วนของการประกาศ roadmap กันไปตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะครับว่า roadmap ของ Thailand Tournament ของเราเป็นแบบไหนอย่างไร มีทัวร์นาเมนต์เนี่ยโอ้โหแบ่งออกเป็น2เฟสเฟส1เฟส2เอ้ยพี่งงเหลือเกิน เพราะว่าเรานับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับยิงยาวไปจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะพฤศจิกายนก็คือ November นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของ roadmap ตารางทัวร์นาเมนต์มันอาจจะเบียดเสียด เบียดเสียดแบบมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมาวิเคราะห์กันไม่ใช่วิเคราะห์สิต้องบอกว่ามาชำแหละกันว่าในแต่ละทัวร์นาเมนต์เป็นแบบไหนอย่างไรด้วยนะ และก็แน่นอนฮะ ก่อนอื่นเลยขอเน้นย้ำก่อนว่า 3 ทัวร์นาเมนต์ของเราที่กำลังจะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Thailand Show Off Thailand Contender หรือ Thailand Series นะครับหรือว่าในส่วนของนี่แหละลีกสูงสุดของประเทศไทยนะครับอย่าง Thailand Series ก็จะเป็นเรียกว่า 3 คัพที่ต้องบอกเลยว่าต้องเก็บคะแนนทุกคัพนั่นเองนะครับผมและแน่นอนแถบด้านล่างที่ขึ้นมายาวๆเนี่ยตรงช่วงระหว่างกลางนะครับนั่นคือ PUBG Scrim นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย PUBG Scrim เนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของ พื้นที่ที่นั่งนะครับในส่วนของ Thailand Show Off คือถ้าคุณเข้า PUBG Scrim ได้ และคุณเล่นได้ดีหรือว่าซ้อมได้ดีเนี่ยมีวินัยในการซ้อม ก็อาจจะมีเรื่องของตั๋วที่อาจจะเข้าไปนั่งรอในรอบลึกได้นะครับ หรือว่ารอบ 24 ทีมในแต่ละรายการนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว ต้องบอกเลยว่าไล่ตั้งแต่บรรทัดที่ 4 เนี่ยไล่ขึ้นไปเนี่ยทุกๆสเกลสำคัญทั้งหมดนั่นเองนะครับ โดยที่ผมได้ทำสรุปมาให้แล้วนะครับในการอธิบายนะ ถ้าพร้อมแล้วมาฮะ นี่เลยฮะปิ๊งแบบนี้เลยนะ ก็แน่นอนฮะในส่วนของตัว แต่ละรายการนะครับ อย่างที่บอกไปครับ ในช่วงต้นเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยพี่ครับ แล้ว PUBG Global Series อย่างที่เห็นในกรอบแดงๆเนี่ย มันจะเป็นทีมที่มาจากไหนแบบไหนอย่างไรนะครับ คัดมาจากไหนพี่เข้ามา PGS เลยตั้งแต่ตอนช่วงเดือนมีนาคมนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเอาจริงๆแล้วเราคัดมาจากทีมเชิญนะครับ ผลงานที่ดีที่สุดจากปีที่แล้วนะครับผมหรือว่าปี 2025 นั่นเองนะครับผมผลงานที่ดีที่สุดก็ให้ท่านผู้ชมคิดก่อนว่าเฮ้ยทีมไหนมันดูดีทีมไหนมันโอเคไหมเดี๋ยวเราจะมีสรุปด้วยนะครับในช่วงของตอนท้ายคลิปนั่นเองนะครับผมอ่ะแน่นอนฮะในส่วนของกรอบแดงๆนะครับผมได้ทำเขาเรียกว่าแคปมาให้แล้วนะครับว่าเป็น PUBG Global Series เนี่ยมีถึง2ทัวร์นาเมนต์ด้วยกันนะครับก็ในส่วนของPUBG Global Series เนี่ยในช่วงของเดือนกุมภาเดือนมีนาคมนะครับยันไปถึงในส่วนของเดือนมิถุนายนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเราคัดทีมเชิญนะครับจากผลงานที่ดีที่สุดนะของปี 2025 นะครับถัดมาในส่วนของกรอบสีฟ้านะครับแน่นอนครับ PNC นะครับ PUBG Nation Cup นั่นเองนะก็ผมเขียนไว้ให้แล้วเหมือนกันนะครับว่ารอประกาศการคัดเลือกนะครับว่าจะคัดเลือกในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับมันเป็นอนาคตเราก็เลยอาจจะไม่ได้พูดถึงเนาะเรามาดูในส่วนของกรอบตรงกลางดีกว่านะครับผมแหมดีกว่าละดีกว่านะครับผมในส่วนของคัพ1นะครับ2คัพ3นะก็คือถ้วยที่1ถ้วยที่2ถ้วยที่3นั่นแหละนะครับย้ำท่านผู้ชมว่าในส่วนของ Roadmap ของ Thailand Tournament 2026 ของเรา ในส่วนของ part ของไทยลีกของเรามีทั้งหมด 3 ลีกนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ต้องบอกว่าคัดเลือกแบบเยอะมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Thailand Show Off อย่างที่ได้บอกไปนะครับ Thailand Contender นะครับผมหรือว่าในส่วนของ Thailand Series นั่นเองนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับระบบ format นะส่วนถามว่าพี่ครับแล้ว ทั้ง 3 รายการนี้เนี่ยเรามีสิทธิ์จะไปไหนกันต่อนะครับก็ต้องบอกเลยว่าทีมที่ทำผลงานได้ดีนะครับผมใน 3 รายการนี้นะครับผมไม่ว่าจะเป็น Thailand Show Off Thailand Contender หรือว่า Thailand Series นะครับนับรวมคะแนนสะสมทั้งหมดเนี่ย3รายการเอาทีมที่ดีที่สุดนะครับผมหรือว่าตั๋วโควต้าหรือว่าสล็อตหรือที่หลายๆคนจะเรียกว่าอะไรก็ตามแต่เนี่ยที่ไทยได้นะครับผมจะไปถูกบรรจุในส่วนของ PUBG Global Series เฟสที่ 2 นะเฟสที่ 2 ก็คือด้านล่างนั่นเองนะครับผมทำเส้นปะไว้ให้แล้วแล้วก็ลูกศรยิงโยงกันไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในการออกสตาร์ทในครั้งแรกของ Thailand Show Off Thailand Contender และ Thailand Series นี้จะมีผลกับช่วงของเฟสที่2นะครับตั้งแต่เดือนสิงหาคมเป็นต้นไปและก็จนถึงทางด้านของตุลาคมกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นแล้วแน่นอนฮะใครสมัครไม่ทันในส่วนของ Thailand Show Off ไม่เป็นไรนะยังมีอีก2ทัวร์นาเมนต์นะครับผม Thailand Contender และ Thailand Series เพราะฉะนั้นแล้วติดตามประกาศให้ดีๆนะครับผมทางหน้าแฟนเพจ PUBG Battlegrounds Thailand นั่นเองนะครับผมในหน้า Facebook พอแล้วอย่างที่บอกไปทุกๆรายการสำคัญมากๆนั่นเองนะครับผมและนอกเหนือจากเรื่องของ roadmap ต่างๆนานาแล้วยังคงมีสิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งอันก็คือในส่วนของเรื่องเงินรางวัลนะครับเงินรางวัลของเราต้องบอกเลยว่าทวีคูณขึ้นมานะครับจากปีที่แล้วเนี่ยตีกลมตลอดทั้งซีรีส์ 2025 นะครับผมเงินรางวัลรวมอยู่ทั้งหมดเนี่ย1,400,000 กว่าๆนะครับใช้คำว่า1,400,000 กว่าๆเพราะว่าเป็นค่าเงิน USD แล้วก็ผันผวนตามเวลา ผันผวนตามระยะเวลาเนาะลิ้นเริ่มพันแล้วไงแหมไม่ได้ออกมาพูดบ่อยๆนะครับ ในปีนี้เนี่ย Thailand Tournament นะครับผม 2026 นะครับต้องบอกเลยว่าเงินรางวัลขยับขึ้นมาเป็น 2M นะครับผม 2M คืออะไร2 million นะครับผม2 million บาทนั่นเองนะ2ล้านนะครับผม2ล้านบาทไทยนั่นเองนะครับผมมาดีกว่าพูดไปอาจจะเกริ่นอมพนำกันไปค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่แน่นอนในส่วนของเรื่องเงินรางวัลเราทำกราฟิกมาให้ด้วยเหมือนกันไปรับชม นี่ฮะในส่วนของเงินรางวัลรวมต่อเฟสนะครับย้ำนะฮะคุณผู้ชมครับว่าต่อเฟสอย่างที่เราได้อธิบายไปตั้งแต่กราฟิกเมื่อกี้แล้วนะครับว่าเฟสที่1เนี่ยคือกรอบด้านบนนะครับไล่ไปเลยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับจนถึงมิถุนายนเนาะส่วนกรอบด้านล่างเฟสที่2จะเป็นตั้งแต่เดือน7นะครับผม July นะหรือว่ากรกฎาคมยิงยาวถึงสิ้นปีนะครับ November เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแต่ละรายการมีความสำคัญตรงนี้อันนี้คืออันดับที่1นะครับเรื่องของเงินรางวัลแน่นอนฮะการแข่งขันทุกๆรายการมีแพ้มีชนะแล้วก็ต้องมีเงินรางวัลด้วยนะครับเพราะแล้วอาจจะเป็น point target ของหลายๆทีมนะครับเรื่องของเงินรางวัลที่จะได้ติดไม้ติดมือไปทั้งหมด3ทัวร์นาเมนต์ย้ำอีกทีหนึ่งทั้งหมด3ทัวร์นาเมนต์นะครับผมในส่วนของ PUBG Thailand Show Off Stage เฟสที่1นะครับผม PUBG Thailand Contender เฟสที่1นะแล้วก็ PUBG Thailand Series เฟสที่1นั่นเองนะครับ3รายการนี้รวมแล้ว 65,000 US ดอลลาร์สหรัฐตีเป็นเงินไทยอย่างที่บอกไปต่อ1เฟส2ล้านเศษๆนะครับผม2ล้านเศษๆนะเป็นเงินบาทไทยมาแล้วทุกรายการสำคัญมากๆนั่นเองนะครับเริ่มต้นกันที่ในส่วนของ PUBG Thailand Show Off Stage เฟสที่1นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่ามีเงินรางวัลรวมอยู่ที่ 15,000 US ดอลลาร์นะครับก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะในการออก Start Step Up เหมือนกับการที่จะ Take Off ออกไปนะครับผม Ready to Fight อย่างที่เป็นสโลแกนของ Thailand Show Off Stage ที่ 1 เขาได้กล่าวเอาไว้นั่นเองนะครับผม 15,000 US ดอลลาร์ถัดมากรอบตรงกลางนะครับผมเป็น PUBG Thailand Contenders นะครับผมในส่วนของเฟสที่ 1 เช่นเดียวกันนะขยับเงินรางวัลขึ้นมาอีก 5,000 US ดอลลาร์นะครับและก็รับทันทีเนี่ยเป็นเงินรางวัลรวมนะ 20,000 US ดอลลาร์สหรัฐก็เอาไปบวกลบคูณหารกันเอาผันผวนตามค่าเงินบาทนั่นเองนะครับผม ถัดมากรอบสุดท้ายกรอบที่ 3 ก็คงจะชินกันอยู่แล้วนะครับในส่วนของลีกของประเทศไทยนะครับที่มีมาอย่างยาวนานนะอย่าง PUBG Thailand Series นั่นเองนะครับในเฟสที่1มาแล้วก็อยู่ทั้งหมดเนี่ย30,000 US ดอลลาร์สหรัฐ บวกลบคูณหารเอานะครับรวมแล้วทั้งหมดเนี่ยขมวดมา 3 ทัวร์นาเมนต์ของเรา 65,000 US ดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับ แน่นอนฮะเรื่องเงินรางวัลเราได้เห็นกันไปแล้วนะครับ อันนี้คือเงินรางวัลต่อเฟสนะ มีทั้งหมด 2 เฟสในปีนี้ก็คือเฟสที่ 1 และเฟสที่ 2 นะครับในปี 2026 นั่นเอง นอกเหนือจากเงินรางวัลแล้วสิ่งที่สำคัญต่อมาอย่างที่บอกไปโควต้ามันจะมาจากตรงนี้คุณผู้ชมฮะไปรับชมกัน แน่นอนฮะในส่วนของ point system นะครับผมขออภัยครับเป็นการกดการที่นับคะแนนนะครับผมเพื่อเป็นระบบคะแนนที่สะสมนะครับเพื่อไปต่อยัง trophy บนหัวผม <coughs> ขออภัยเสียง เพื่อไปต่อด้านบนของผมนั่นเองนะครับ อย่าง trophy ที่เราได้เคยชูไปแล้วหนึ่งครั้งนั่นคือ Full Sense นะได้ชูไปสำหรับงาน PUBG Global Championship ที่จะไปต่อกันในปี 2026 นี้นั่นเองนะครับ และอย่างที่ได้เกริ่นกันไปว่าช่วงของเฟสที่ 1 และเฟสที่ 2สำหรับรายการของไทยแลนด์ของเราเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ Thailand Show Off นะครับผม stage ที่ 1 นะ PUBG Thailand Contender นะครับผมและ PUBG Thailand Series นั่นเองนะครับผมนะฮะก็ต้องบอกเลยว่า 3 รายการนี้สำคัญมาก ๆ และตามตารางที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้ก็คือในส่วนของเฟสที่ 1 นั่นเองในการสะสมคะแนนนะครับ โดยที่เราจะให้ดูตามหน้าจอนี้ไป หากใครดูไม่ทันแคปหน้าจอไว้ และนำไปดูได้ในช่วงของตอนการแข่งขันนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเขาเรียกว่างงไปด้วยว่า เฮ้ยพี่แล้วตกลงแล้วอันดับที่1เนี่ยได้ทั้งหมดกี่ point นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นี่คือเรียงกรอบเรียงตามตารางเลยนะครับ ในส่วนของกรอบแรกก็คือ placement placement คืออะไร placement ก็คืออันดับนั่นเองนะครับ จบอันดับที่ 1 ของ Show Off มา คุณจะรับทันทีเลย 100 แต้มนะครับผม จบอันดับที่ 1 ของ Contender รับไปเลย 165 แต้ม และหากคุณจบในอันดับที่ 1 ของ Thailand Series คุณก็รับไปทั้งหมด 210 แต้ม แค่นั้นเองนะครับผม ถ้าคุณเข้าร่วมทั้งหมด 3 ทัวร์นาเมนต์ ไม่ว่าจะเป็น Show Off Contender หรือ Series นะครับ คุณก็จะได้แต้มสะสมกันไป เพราะ 1-16 จะมีแต้มสะสมให้หมดนะครับ ในเฟสที่ 1 นี้ คะแนนมีทั้งหมด 2,000 point นะครับผม หรือว่า 2,000 แต้ม นับควบรวมแล้วทั้ง 3 รายการนั่นเองนะครับผมอ่ะไปดูในส่วนของเฟสที่ 2 กันหน่อยแล้วกันนะครับ เฟสแรกผ่านไป เฟสที่ 2 ค่อยๆผ่านไปนะฮะ เฟสที่ 2 มาตรงนี้นะครับผมแน่นอน เรื่องของการ step up ของตัวคะแนนหรือว่า point ที่เก็บไปสะสมเพื่อไปกันต่อที่ PUBG Global Championship เนี่ยจะมีการขยับ turn on turn off turn up Turn Up หรือว่า Top Up ขึ้นไปนะครับแหม Turn Up Top Up Top Up ขึ้นไปนะครับผมในส่วนของ 3 รายการเช่นเดิมนะครับในช่วงของเฟสที่ 2 นะคือกรอบด้านล่างนะครับผมก็บอกเลยว่า Show Off เนี่ยเพิ่มขึ้นมาที่ 155 point นะครับผมอันดับที่ 1 นะ ผมอาจจะเน้นย้ำอันดับที่ 1 นะครับ Contender อันดับ 1 รับไปทันที 250 point และ Thailand Series รับไปทันที 320 point 1ถึง16 มีคะแนนทั้งหมดนะครับผมทั้งหมด 16 อันดับ แต่ว่าในช่วงของเฟสที่ 2 นี้คะแนนจะขยับขึ้นไปอีก 1,000 point ให้กับเรียกว่าผู้เข้าแข่งขันเนี่ยได้เก็บแต้มได้ดองแต้มมาแบบ สมใจเลยทีเดียวนะครับเพื่อไปกันต่อที่ PC 2026 นั่นเองนะ โดยที่เฟสที่ 2 นี้มีทั้งหมด 3,000 point นะครับผมเยอะมากๆนะก็ต้องบอกเลยว่าแน่นอนฮะ บางท่านเนี่ยอาจจะลงไม่ทันในส่วนของ Show Off เพิ่งมาเห็นคลิปของโซเฟียที่ลงไว้แบบนี้ต้องบอกว่าคะแนนเนี่ยเยอะเยอะมากๆนะครับ หากใครย้ำนะครับ หากใครลง Show Off ไม่ทัน ยังมีสิทธิ์ที่จะรอสมัครในการคัดเลือกไม่ว่าจะเป็น Contender หรือ Thailand Series นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตามดูอีก 2 ทัวร์ที่เหลือสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนหรือว่าลงแข่งสมัครแข่งไม่ทันใน Show Off นะครับ point ตรงนี้ยังรอพวกคุณอยู่รวมไปถึงเงินรางวัลด้วยนั่นเองนะครับผม แน่นอนฮะ เดี๋ยวเราอาจจะไปดูกันต่อที่2 partner กันหน่อยแล้วกันเนาะ ประกาศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับในส่วนของ 2 global partner ทีมไทยนะครับแบบ Official แล้วนะครับผมตรงนี้ ก็คือทางด้านของ E Arena นะครับ เจ้ากระต่ายคลั่งนะ ตอนนี้ก็มีการโยกย้ายมีประกาศเสริม line up เข้ามาแล้วด้วยนะก็ล่าสุดก็เป็นทางด้านของน้องเขตนะครับผมปฐมพงศ์เพิ่มเข้ามาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ หลังจากห่างหายจากเป็นอดีตผู้เล่นของธีราทรไฟช่วงหนึ่งนะครับ เข้ามาเติมเต็มนะฮะแทนที่นักของเจคอบนั่นเองนะครับผมก็เราบอกเลยว่าอาจจะเป็นอีกหนึ่งอาวุธสำคัญนะครับของเจ้ากระต่ายครับในปี 2026 แบบนี้ต่อไปนะครับกรอบด้านขวาครับด้านของฟูเซนนะครับก็แน่นอนครับได้ดีกรีแชมป์โลกมาแล้วนะครับแหมตื่นเช้ามาแหมมีทุกคนถามพี่พี่พี่ฟูเซนพี่เป็นอะไรโอ้เป็นแชมป์โลกนี่ฮะรออะไรนะครับผมกับปี 2025 ที่ผ่านมานะครับที่ทางด้านของสยามพารากอนนั่นเองนะกับ PUBG Global Championship 2025 นะครับสำหรับพี่ๆฟูเซนนะครับผมเราบอกว่าแน่นอนฮะนำทัพโดยของโค้ชลัชชี่นะพี่ทีของเรานะ ขวามือแล้วก็ยังใช้คงยึดโยง line up เดิมนะครับธนดลเบลมอดนะครับผมแฟตแล้วก็ในส่วนของทิกเกอร์นั่นเองนะครับ Congratulation ด้วยละกันนะครับสำหรับ2 partner ทีมไทย ไปกันต่อครับผมในส่วนของตารางการแข่งขันเห็นหลายคนชอบถามพี่ครับ โอ้ roadmap แบบนี้มันดูลำบากดูยากดูเย็นครับพี่ เอากันได้แบบตาฉ่ำตาแข็งกันไปเลยนะคุณผู้ชมครับสำหรับ roadmap ของ ในไทยเราในปีนี้นะอย่างที่บอกไปครับ 2026 ครับมาพร้อมกับ TPP ครับ Third Person Perspective เราบอกเลยว่าแน่นอนฮะในช่วงของ global ผมเขียนเน้นย้ำว่า global phase ที่ 1 นะครับแหมแต่ตัวอักษรมันอาจจะลายตาไปหน่อยเนี่ยดูกันให้แบบลายตาไปเลยไงเห็นไหมอันนี้ผมทำกราฟิกมาเพื่อท่านผู้ชมแฟนๆ PUBG เลยนะ เพราะว่าโอ้โหดิฟอนต์แทบจะเบียดกันไม่พอแล้ว ในช่วงของ phase ที่ 1 นะครับ global phase ที่ 1 ของเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของPUBG Global Series นะครับ 2026 Circuit 1 และ 2 นะครับ โดยที่แต่ละ circuit นะครับขออนุญาตลงรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ แต่ละ circuit เนี่ยเราจะมีทั้งหมด 2 ซีรีส์กับ 1 ซีรีส์ final นะครับ นี่ดูตามตารางดูตามหน้าจอนี้นะคุณผู้ชมนะ แต่นับรวมแล้วเนี่ยในช่วงของ global phase ที่ 1 หรือว่ากรอบด้านบนเนี่ยแต่กุมภาพันธ์นะครับผมยาวถึงมิถุนายนเนี่ยก็ต้องบอกได้เลยว่าดูกันแบบตาแฉ่มตาแฉะ ดูกันสายตาเมื่อยล้าจงเดินเข้าป่าไปเลยนะครับผม เพราะว่าในส่วนของนอกจากลีกไทยแล้วเนี่ยยังคงมีในส่วนของ PUBG Global Series อีกนะครับอ่ะถัดมาในส่วนบรรทัดที่ 2 นะครับ PUBG Global Series Circuit 1 Series 1 นะครับก็จะเริ่มช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับผมซีรีส์2เนี่ยของ circuit ที่ 1 ก็จะช่วงปลายเดือนมีนาคม แข่งแบบต่อเนื่องและก็ซีรีส์ปิดท้ายในช่วงของ circuit ที่ 1 ก็คือซีรีส์ final นะครับผมช่วงปลายเดือนมีนาคมเพราะแล้วเนี่ยมีนาคมเนี่ยดูเต็มๆนะครับ 1 2 แล้วก็ final นะครับเท่ากับว่าใน 1 PGS ครั้งนี้เนี่ย1 circuit มีทั้งหมด 3 ซีรีส์นะครับย้ำท่านผู้ชมนะ1 circuit 3 ซีรีส์โอ้โห ดูให้ตาแฉะตาฉ่ำตาระเบิดตาหายตากระจายกันไปเลยนะครับผม รวมแล้ว Global Phase ที่ 1 นี้มีทั้งหมด 7 ทัวร์นาเมนต์นะครับผม โอ้โห ซอยยิบซอยย่อยนี่ไงบางคนบอกว่าพี่ครับ PUBG นานๆมาแข่งทีนึง โอ้โห กว่าจะได้ดูคิดถึงคิดถึงนะครับ รอบนี้ได้ดูแบบเต็มที่แบบเต็มอิ่มจุใจแน่นอนนะครับ เพราะว่า1 circuit มี 3 ซีรีส์นะครับ ถัดมาในกรอบด้านล่างนะครับผมจะเป็น PGS Circuit ที่ 2 ซีรีส์ที่ 1 นะครับ จะเริ่มช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะครับ ส่วนซีรีส์ที่ 2 ในปลายเดือนพฤษภาคม และก็ปิดท้ายกันที่ circuit ที่ 2 ซีรีส์ final นะครับ ช่วงต้นเดือนมิถุนายน โอ้โหดุเดือด เร่าร้อนเผ็ดมันอันนี้เหมือนจะผิดหรือเปล่าวะ เออ นะฮะ เหมือนจะผิดหรือเปล่า ไม่ผิดดิ เออ ไม่ผิดถูกแล้วนะครับผม ไม่ผิดถูกแล้ว แล้วก็ช่วงเขาเรียกว่าปลายเดือนมิถุนายนนะครับผม ก็จะมีเรื่องของ PUBG Nation Cup 2026 เข้าไปอีก แน่นไหมฮะ นี่คือตารางการแข่งขันในช่วงของเฟสที่ 1 ก็คือ กุมภาพันธ์จนถึงมิถุนายนนะครับ ใครดูมาถึงตรงนี้แล้วอยากไม่พลาดรายการใดๆเลย แคปหน้าจอไว้นะจ๊ะ เออ และมากันต่อครับผมแน่นอนฮะ เราดูนี้ก่อนครับ มีหลายคนสงสัยแต่ต้นคลิปพี่ครับ และ PGS เนี่ยมาจากไหนครับ เรื่องของทีมการแข่งขันนะครับ แน่นอนฮะหลังจากที่เราได้ประกาศไปแล้วนะครับสำหรับ 12 Global Partner Team นะครับ ซึ่ง 2 จาก 12 ทีมนี้ มีทีมไทยอย่างที่บอกไปครับ Full Sense E Arena นะครับ กรอบด้านบนนะเป็น 12 Global Partner Team นะครับ นอกเหนือจากนั้นยังมีในส่วนของ 4 Angry Men 17 Gaming นะครับผม แล้วก็ทางด้านของ Anyone Legend นะครับ DN Super นะครับ มีทีม Falcon มี Full Sense นะครับผม มี Gen G E Arena นาตัสวินเซียนะครับผมเพชรชอโรสทวิตเต็นไมเวอร์ตัสโปนะครับ โอ้โห พี่หมีสีขาวติดมาด้วยนะครับ นั่นเท่ากับว่าเนี่ยจีนเนี่ยติดมา 3 นะ จีนติดมา 3 เวียดนามติดมาแค่ 1 นะครับผม ไทยแลนด์เราติดมา 2 นะ เกาหลีใต้ติดมา 2 เช่นเดียวกัน อเมริกาก็มีแค่ 1 นะครับ ส่วนยุโรปเนี่ยมาถึง 3 เลยนะครับ ยุโรปมาถึง 3 ทีมนะ มีนาวีนะครับทางด้านของ Twisted Minds และก็ Virtus Pro นั่นเองนะครับ ส่วนกรอบด้านล่างครับแน่นอนครับ อย่างที่บอกไปครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราเอาผลงานที่ดีที่สุดของแต่ละโซนจากปีที่แล้วมานะครับ แน่นอนครับ 12 ทีมอินไว้ครับ ในช่วงของทั้ง 2 circuit อย่างที่ได้บอกไปครับผมแหมใครดูอาจจะงงหน่อยนะ ก็ในส่วนของ PUBG Global Series ตั้งแต่เดือนมีนาคมอย่างที่เห็นกันไปในตามตารางการแข่งขันนะเนาะแล้วก็ในส่วนของ circuit ที่2เนี่ยเขาจะลงแบบเต็มระบบนั่นเท่ากับว่ารายชื่อตรงนี้ทั้งหมด 24 ทีมนะครับ ก็จะลงแข่งขันในช่วงของ circuit ที่ 1 3 ครั้ง circuit ที่ 2 3 ครั้งนะครับผมเพื่อเก็บแต้มกันต่อไปนะ แล้วก็ไปรอลุยกันต่อในอนาคตภายภาคหน้านั่นเองนะครับผม เรามาดูในส่วนของ 12 ทีมล่างกันหน่อยดีกว่านะครับ 12 ทีมที่เชิญมานะครับ คัดมาจากผลงานที่ดีที่สุดของแต่ละภูมิภาคนะครับ โดยทีมแรกครับแน่นอนครับ ขวัญใจมหาชนครับ M เหลืองนะ Made in Thailand นะครับผมธีรทรไฟครับแน่นอนครับเดอะโกอุ้มสั่งลุยนะครับผม JD Gaming นะหรือว่า JDG นะครับจากประเทศจีนเช่นเดียวกันของ Change the Game นะครับเสื้ออาจจะเป็นเสื้อยืดแต่ก็ใส่เดี่ยวได้หมดนะครับสำหรับ Change the Game มีฟิลเลียนะครับผมจากบราซิลนะครับสล็อตของอเมริกานะครับตามต่อไปด้วยนะของทีม Liquid นะครับจากอเมริกาเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ในส่วนของ The Expendable นะก็ต้องบอกเลยว่าแอบเสียดายเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในรอบนี้ก็ไม่ได้ติดเรื่องของ Global Partner Team ด้วยนะครับ แล้วก็แต่อย่างน้อยๆยังดีครับ มีดีกรีแชมป์โลกครับตั้งแต่ปี 2024 ที่ผ่านมานะครับสำหรับทางด้านของ The Expendable นะครับ แล้วก็ในส่วนของฟินเฮเซอร์บลัสนะครับผมก็แน่นอนครับหมาปีศาจ3หัวนะ ก็เป็น 2 ทีมเชิญจากเวียดนามนะครับ ถัดมาครับในส่วนของ T1 ครับผม T1 จากเกาหลีใต้นะ ส่วนบางคนอาจสงสัยครับว่าตัวเจ้าแรคคูนนี่คือใครนะครับผม Crazy Raccoon นะครับต้นสังกัดต้องบอกท่านผู้ชมก่อนว่าเป็นต้นสังกัดจากญี่ปุ่นนะครับ แต่พอไปลงลึกเรื่องของ line up ผู้เล่นหรือว่า roster นักแข่งเนี่ยก็จะบอกว่า PO รออยู่ PO รออยู่นะครับ ก็คือการ take slot ของเบโกปานั่นเองนะครับ แต่ก็มีการแยกย้ายนะไม่แตก เรียกว่าแตกกระเซ็นแยกย้ายกันไปนะครับ ก็ไปรวมกันหลากหลายนะครับหลาย ๆ ทีมนะครับ แน่นอนครับ 2 เกาหลีนะครับ 1 เกาหลี 1 ญี่ปุ่นและกันใช้คำนี้แต่เป็นทีมญี่ปุ่นที่เป็นผู้เล่นเกาหลีใต้อาจจะงงๆหน่อยนะ ก็คือ T1 กับ Crazy Raccoon นั่นเองนะครับ ส่วนถัดมาครับ ขวาสุด 2 ทีมอาจจะสงสัยครับและเป็นข่าวยักษ์ใหญ่เหมือนกันไม่แพ้กันเลยนะครับ S2G นะครับผม eSport นะ S2G eSport เนี่ยเป็นทีมจากตุรกีนะครับ ก็เป็นทีมที่หลาย ๆ คนน่ะเคยได้เห็นเขาโชว์ลวดลายอยู่แล้วนะครับ อย่างโค้ชมาโคอย่างหลาย ๆ คนนะครับผมที่เคยมาร่วมทีมงานกับระดับ global นะครับ และปิดท้ายกันที่ทีม Vitality นั่นเองนะครับ ทีม Vitality ทีมนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นยักษ์ใหญ่ครับจากฟากฝั่งยุโรปครับเข้ามา take ทางด้านของ Nemiga Gaming นะครับ Nemiga Gaming ก็จะมีเกตล็อกเลบันเต้นะครับอย่างที่เคยได้เห็นกันไปได้โชว์ลวดลายเบ่งกล้ามกันไปแล้วในงาน PGC ที่ผ่านมานะครับผม และนี่คือรายชื่อทั้งหมด 22 ทีมนะ24 ทีมครับขออภัยครับในช่วงของทั้ง 2 circuit แรกนั่นเองครับ และถัดมาเลยครับผมในส่วนของตารางการแข่งขันในปี 2026 เน้นทางด้านขวาก่อนนะครับ Global Phase ที่ 2 นะ โอ้โห phase ที่ 1 มีทั้งหมดเท่าไหร่นะ phase ที่ 1 มีทั้งหมด 7 ทัวร์นาเมนต์นะครับ แต่ว่าใน Global Phase ที่ 2 ก็คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคมยันสิ้นปีนะครับ ย้ำท่านผู้ชมนะครับ Global Phase ที่ 2 นี้ตั้งแต่กรกฎาคมยาวจนถึงสิ้นปีนะครับ ถึงพฤศจิกายนเลยนะครับ ยันธันวาคมเลยก่อนขึ้นปีใหม่ 2027 นะ สำหรับในส่วนของตารางหรือว่าแคปมาให้แล้วนะครับผมก็สามารถแคปหน้าจอนี้นะครับ ใครที่ติดตามรับชม PUBG เป็นแฟนตัวยง เป็นแฟนตัวท็อประดับเทพของ PUBG ไม่ควรพลาดนะครับผม เพราะว่าทั้ง 2 Global Phase เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Global Phase 1 Global Phase 2 นะครับสำคัญมากรวมแล้วทั้งหมดเนี่ย ถ้านับไม่ได้ตกไม่ได้หล่นนะ อันนี้คือทัวร์ global เดียวนะครับ global มีทั้งหมด 15 ทัวร์นาเมนต์นะครับ global มีทั้งหมด 15 ทัวร์นาเมนต์นะก็คือ phase ที่ 1 กับ phase ที่ 2 นะครับ ซึ่งในส่วนของอย่างที่บอกไปครับ PGS ของเราเนี่ย ก็จะเล่นทั้งหมดเนี่ย3รอบต่อครั้งนะครับ circuit ที่ 3 ซีรีส์1 circuit ที่ 3 ซีรีส์2 circuit ที่ 3 ซีรีส์ final นะครับผมก็มีรายละเอียดตามนี้เลย แข่งแต่ช่วงต้นเดือนสิงหาคมกลางเดือนสิงหาปลายเดือนสิงหาแข่งกันทั้งวี่แข่งกันทั้งวัน แข่งแบบไม่ต้องกินอะไรเลยนอกจากการกินไก่ เพื่อเก็บแต้มให้ได้เยอะที่สุดนั่นเองนะครับผม แน่นอนถัดมากรอบด้านล่างครับมี PGS Circuit ที่ 4 ซีรีส์ 1 ช่วงกลางเดือนตุลา Circuit ที่ 4 ซีรีส์ 2 ช่วงปลายเดือนตุลา Circuit ที่ 4 ซีรีส์ Final ช่วงปลายเดือนตุลาบวกต้นเดือนพฤศจิกา นี่เฉพาะ PGS นะคุณผู้ชมครับ ยังไม่หมดฮะ มีปักหมุดปฏิทินไว้ให้ด้วยด้านล่างของหน้าจอท่านผู้ชมนะครับ นั่นคือมหกรรม eSport World Cup 2026 และที่มันงอกเข้ามาใหม่สำหรับทัวร์นาเมนต์จากเรียกว่ากลุ่มนายทุนสุลต่านซาอุนะครับผมนั่นคือ eSport Nation Cup หรือ ENC นั่นเองนะครับผม โอ้โห เยอะแยะไปหมด และยังไม่หมดแต่เพียงยังทุยยังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้นนะครับผมคุณผู้ชมครับ ยังคงมี PUBG Global Championship 2026 รอคุณอยู่ที่ จุดหมายปลายทางก็คือ November นั่นเองนะครับผมหรือว่าเดือนพฤศจิกายน เพราะแล้วดูกันให้ตาแฉะ ดูกันให้ตาช่ำดูให้กันแบบเป็นเกาไปเลยในการกินไก่นะครับในการแข่งขันเนาะ นี่คือทั้งหมดนะครับผมในการที่เราจะมาอธิบายนะครับหรือว่า format ต่างๆนะ แน่นอนฮะเรื่องของเงินรางวัลสำคัญมากนะครับสำหรับในส่วนของคลิปคลิปนี้นะ หรือว่าใครที่ได้ติดตามมาแต่ตอนต้นคลิปเนาะสรุปขมวดให้ฟังแล้วกันนะครับ อีกครั้งหนึ่งแบบรวดเร็วทันใจนะ ในปีนี้เนี่ยแน่นอนครับในส่วนของ 2026สำหรับเอาแค่รอบไทยก่อนนะครับ รอบไทยเนี่ยมีทุกเดือนอยู่แล้วนั่นคือ PUBG Scrim นะครับ อย่างที่2เนี่ยทัวร์นาเมนต์3ทัวร์นาเมนต์สำคัญของเราเนี่ยก็คือในส่วนของ PUBG Thailand Show Off นะครับ PUBG Thailand Show Off PUBG Contender และ PUBG Thailand Series นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว 3 ทัวร์นาเมนต์นี้เอาแค่ในไทยก่อนสำคัญมาก ๆ นะครับ เพราะนั่นคือตั๋ว นั่นคือโควต้า นั่นคือตั๋วที่จะเป็นพาสปอร์ตหรือวีซ่าให้คุณไปแข่งขันกันต่อในสเกลที่มันสูงขึ้นอย่าง PGS หรือ PGC นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วดูถึงตรงนี้แล้วหากสงสัยตรงไหนพิมพ์ inbox มาบอกกันได้นะครับผมว่าสงสัยตรงนี้พี่ขอความชัดเจนเพิ่มเติมกันอีกหน่อยนะครับ แต่อันนี้ก็คือเราได้เรียกว่าล้วงลับมาแต่ในส่วนของโซนไทย ล้วงลับไปยัน global phase phase 1 phase 2 ตารางการแข่งขันแน่นเอียด รายการทัวร์นาเมนต์อย่างที่บอกไป global เนี่ย รายการ global อย่างเดียว หรือว่ารายการ global ที่เป็น official เอง หรือว่าเป็นทางหน้าของ eSport World Cup เป็นคนจัดเนี่ย รวมแล้วตลอดปี 15 ทัวร์นาเมนต์นะครับ นั่นคืองาน global นะครับ 15 ทัวร์นาเมนต์ และถ้ารวมกับเรียกว่า 3 ทัวร์นาเมนต์ยิ่งใหญ่ของไทยนะครับ ไม่ว่าจะอย่างที่บอกไป PUBG Thailand Show Off PUBG Contender นะครับผม และ PUBG Thailand Series 3 ซีรีส์นี้สำคัญมาก ๆ ทั้ง 2 phase รวมอีก 6 รายการนะครับ ไทยมีทั้งหมด 6 ในปีนี้นะครับผมก็คือ phase แรกกับ phase ที่ 2 และ Global Phase ทั้งหมด 15 รายการ รวมแล้วในปีนี้ PUBG Battleground ไทยแลนด์และ PUBG e-sport ของเราก็จะมีทัวร์นาเมนต์ทั้งหมด 21 ทัวร์นาเมนต์นะครับ อันนี้ยังไม่นับสิ่งอื่นๆอีก หรือว่ารายละเอียดปลีกย่อยลงไปอีกนะครับ อาจจะมีเขาเรียกว่าทัวร์ amateur ทัวร์คัดทัวร์นู้นทัวร์นี้ที่เป็น off season นะเนาะเราอาจจะไม่ได้เจาะลึกลงไป ถ้ามีอีกมันอาจจะเกิน 21 22จนไปถึง 30 ทัวร์นาเมนต์ต้องบอกว่ายิงกันให้เมาส์พังไปข้างหนึ่งนะครับผมใครดูแล้วสงสัย หรือว่าใครดูแล้วชอบใจ อยากจะกดไลค์อยากจะกดแชร์ก็ฝากด้วยละกันนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นคลิปคลิปหนึ่งที่แจกแจงรายละเอียดเรื่องของโควต้าเรื่องของเงินรางวัลนะครับผมเรื่องของทัวร์นาเมนต์ที่มันจะเกิดขึ้นในปี 2026 นี้กับ 3 ทัวร์ไทยนะมาชำแหละให้ได้ดูกันแล้ว เงินรางวัลหอมหวาน ตั๋วหรือว่าคะแนนที่ต้องสะสมในส่วนของ 3 ซีรีส์ของประเทศไทยเรา PUBG Thailand Show Off PUBG Thailand Contender และ PUBG Thailand Series 3ทัวร์นาเมนต์นี้สำคัญมากๆ นั่นคือบันไดก้าวแรกของคุณให้พวกคุณเนี่ยได้ take off ขึ้นไปยังจุดสูงสุดของแชมป์โลกนั่นเองนะครับ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลที่นำมาฝากการนำมาชำแหละนำมาขยี้นำมาบดบี้ล้วงลับล้วงลึกเข้าไปกับ PUBG Thailand นั่นเองนะครับผมก็หมดหน้าที่แล้วของผมวันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าอยากอัดคลิปต่ออีกนะ มีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงไหมดูนี้อาจจะเบื่อแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย see you เจอกันครับ